กรุงโรมเป็นเมืองหลวงของประเทศอิตาลี และเป็นหนึ่งในเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากที่สุดในโลก มีความสำคัญทั้งในด้านศิลปะ วัฒนธรรม และสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคโรมันโบราณที่เคยเป็นศูนย์กลางอำนาจของจักรวรรดิโรมันอันยิ่งใหญ่
จากความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิโรมันในเมื่อก่อน ทำให้เกิดสำนวนที่ถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายจนถึงปัจจุบันนี้ คือสำนวนที่ว่า ถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรม ที่มาของสำนวนนี้มาจากประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิโรมันเมื่อหลายพันปีก่อน กรุงโรมเป็นศูนย์กลางอำนาจที่ยิ่งใหญ่ มีการสร้างถนนหนทางเชื่อมโยงไปยังดินแดนต่างๆมากมาย เพื่อใช้ในการขนส่งสินค้า ทหาร และการสื่อสาร ทำให้เกิดความเชื่อที่ว่า ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากที่ไหน ก็สามารถเดินทางมาถึงกรุงโรมได้ในที่สุด สำนวนถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรม สามารถสื่อความหมายได้อย่างหลากหลายความหมาย ขึ้นตามแต่ละสถานการณ์ อย่างเช่น การสื่อความหมายในทางของเป้าหมายเดียวกัน สำนวนนี้หมายถึงไม่ว่าเราจะเลือกทางไหน หรือใช้วิธีการใด ก็สามารถนำไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกันได้เสมอ หลายวิธีสู่ความสำเร็จ มันบอกเราว่าการจะบรรลุเป้าหมายนั้น มีหลายเส้นทางให้เลือก ไม่จำเป็นต้องมีเพียงวิธีเดียวเท่านั้น ความยืดหยุ่น สำนวนนี้สอนให้เรามีความยืดหยุ่นในการคิดและการทำ เพราะแม้สถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไป เราก็ยังสามารถหาทางออกใหม่ๆ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายได้
ทำไมสำนวน ถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรม ถึงถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลาย สำนวนนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะมีความหมายเชิงบวกที่ลึกซึ้งเข้าใจได้ง่าย สามารถนำไปใช้ในหลายสถานการณ์ และเป็นที่น่าเชื่อถือได้จากความยิ่งใหญ่ของกรุงโรม รู้จักกันทั่วโลก สรุปแล้วสำนวน ถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรม เป็นสำนวนที่ให้กำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจ มันสอนให้เรามองโลกในแง่ดีและมีความหวังเสมอ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆก็ตาม เราก็จะสามารถหาทางออกและไปถึงเป้าหมายได้ เปรียบเสมือนการเดินทางไปกรุงโรม ซึ่งไม่ว่าจะเริ่มต้นจากที่ไหน ก็มีเส้นทางที่มุ่งไปสู่กรุงโรมได้เสมอครับ
Let it go. I'll trust the universe will always bring me to you.